สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ 17-24 เดือนธันวาคม 2568 หลับตาหยิบไพ่3ใบไพ่ยิปซีอยากบอกอะไร กดไลค์กดแชร์นะคะ รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ไพ่ยิปซีอยากบอกว่า โอ้ ดวงนารีอุปถัมภ์ดวงคนช่วยเหลือเกื้อกูล ดวงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงลาภยศสรรเสริญ ไพ่ดีทุกใบเลยอะ ไพ่ใบนี้ก็ดีนะเนี่ย ถ้าตัดเรื่องชู้สาวหรือว่าลักลับลับปิดบังซ่อนเร้นเนี่ย จริงๆไพ่พระราชินีพระจันทร์เป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับอุปถัมภ์อาจจะหมายถึงเพศตรงข้าม รวมไปถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น เซนส์แม่นลางสังหรณ์ดี แล้วอาจารย์จะบอกว่าคนวันพฤหัสบดีไพ่ลางสังหรณ์มา2ใบ แมวดำลางสังหรณ์พระราชินีพระจันทร์ลางสังหรณ์จะเจอกับสิ่งลี้ลับ หรือมีลมใต้ปีก หรือมีคนแอบสนับสนุนคุณอยู่ลับๆ การงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นั่งบัลลังก์ถือเหรียญ นั่งบัลลังก์ถือไม้เท้า นั่งบัลลังก์อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังคำตอบอะไรในช่วงนี้ผลออกมาเป็นเชิงบวก ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าคนหรือผีหรือเทวดา แต่ที่แน่ๆ มีคนช่วยแน่ๆสำเร็จแน่ๆ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เติบโตก้าวหน้า ใครไปบนบานศาลกล่าวไว้ กลัวสอบไม่ได้ กลัวสอบไม่ติด กลัวสอบไม่ผ่าน กลัวไม่ได้เรียกบรรจุ กลัวไม่ได้เลื่อนขั้น บอกเลยนะ ไม่ต้องกลัว เซนส์มาลางสังหรณ์มี และความสำเร็จก้าวหน้า ดอกทานตะวันเบ่งบาน เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังกำลังใจสำเร็จสมหวัง การปรับตำแหน่งการขึ้นเงินเดือน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือควบคุมอารมณ์ มันจะมีความจุกจิก มันจะมีความหงุดหงิดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พอสมควรเหมือนกัน งานที่โดดเด่นในช่วงนี้นะ ธุรกิจส่วนตัว งานพริตตี้ PR เลขานุการ งานเอกสาร งานที่อยู่เบื้องหลังจะโดดเด่นมากๆ ทำแล้วดี ธุรกิจส่วนตัวก็เด่นก็เฮงก็ปัง เรื่องการเงินก็รุ่งเรืองเฮงเฮงปังปัง คนวันพฤหัสมีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ มรดก ทรัพย์สิน ที่ดิน อสังหา การซื้อรถ การซื้อบ้าน การขายรถ การขายบ้าน การแบ่งมรดก การได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม มีคนอุปถัมภ์ให้เงิน ให้งาน ให้โอกาส แต่ไม่แน่ใจว่ามีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแอบแฝงหรือเปล่า เพราะมีบางอย่างดูลึกลับซับซ้อน ดูมีลับลมคมใน ข้อเสียเรื่องของการเงินคืออะไรรู้ไหม ได้เงินก้อนใหญ่ แต่บางทีใช้หมด ได้เงินมาง่ายหมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว เก็บเงินไม่อยู่ แต่อย่างน้อยอาจจะหมดหนี้หมดสิน อาจจะได้เงินก้อนใหญ่มา เอาไปเคลียร์หนี้บ้าน เอาไปเคลียร์หนี้รถ เอาไปปลดหนี้ของตัวเอง ข้อดีคือหมดหนี้ ข้อเสียคือเงินไม่เหลือ กับอีกอันนึงหาเรื่องซื้อ มันจะมีเรื่องของความอยากได้ หาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ให้ตัวเองต้องซื้อนั่นซื้อนี่ แต่อาจารย์มองว่าไพ่ไม่เดือดร้อนเสียหาย แล้วแม้แต่เรื่องของโชคลาภ สัปดาห์นี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เลขมงคลอยู่บนโต๊ะ นั่งตรงไหน ดูสิมีเลขอะไร แว็บแรกเห็นเลขอะไรให้ซื้อเลขนั้น เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์มีคนมาเปิดแบอ้าให้ใบไหนดี แว็บแรกที่เห็นให้หยิบใบนั้น เพราะฉะนั้นการเงินโดดเด่นทั้งดวงอุปถัมภ์ทั้งรับทรัพย์จับเงินก้อนทั้งดวงโชคลาภมีมากมายเข้ามา แต่จะทำอย่างไรให้ว่าเก็บเงินได้อยู่ สิ่งที่แนะนำสำหรับคนวันพฤหัสบดีคือบ่วงนาคบาศชุดนี้เป็นงูกินหางเป็นนาคสองตัวเกี่ยวกันรัดกัน ช่วยในเรื่องของการเงินบูชาแล้วดีมีเงินใช้ไม่มีวันหมดไม่อดตาย ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี แล้วจะพูดถึงเรื่องของความรัก ความรักมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อาจารย์ไม่แน่ใจนะว่าจะมีคนมาแทรกกลางหรือเปล่า หรือมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหว หรือเข้ามาพร้อมกับผลประโยชน์ ใครที่กลัวเรื่องรักซ้อนหรือมือที่สามใครที่กลัวการแทรกกลาง บูชาพญานาคไว้แล้วดีมากๆ เพราะฉะนั้นชุดนี้เสริมเสน่ห์เสริมเมตตาเสริมการเงิน เสริมความรักป้องกันรักซ้อนรักแทรกนะ239 บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางดวงรุ่งดวงเฮงดวงปัง เป็นอาจารย์มีตังเยอะขนาดนี้บูชาสัก 10 ชุดไปเลยเป็นไง หรือใครอยากได้คู่กับ 3 พระอรหันต์อาจารย์จัดโปรโมชั่นอยู่นะ 399 ส่งฟรีได้หมดนี่เลย แถมผ้ายันพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จให้ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้ไม่มีเก็บปลายทางเด้อความรักอ่ะมันเหมือนจะดีนะ แต่อาจารย์เห็นความน่าเบื่อน่ารำคาญ เพราะอะไร เพราะไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการบงการจู้จี้จุกจิก แล้วพอดีมันเหมือนมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นลึกลับซับซ้อน ระวังรักซ้อน ระวังชู้รักชู้สาว หรือตัวคุณเองหรือคู่ครองของคุณ ทำตัวมีพิรุธ เหมือนมีอะไรแปลกๆ เหมือนมีอะไรลับลมคมในเซนส์มันจะบอกลางสังหรณ์มันจะมา ก็ดูดีๆ ไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิกกันนะ แต่เหมือนมีอะไรปิดบัง เหมือนมีอะไรปกปิดดูมีพิรุธทำนองนั้นนะ แต่ไม่ได้เสียหายมากมายนะเธอ ไม่ได้มีทะเลาะ ไม่ได้มีแตกหักแตกแยก สำหรับคนโสดระวังคนมีคู่อยู่แล้วเข้ามา เช่น เขามีเมียอยู่แล้ว เขามีผัวอยู่แล้ว มาเสนอเงินงานผลประโยชน์ให้ บางครั้งแอบเป็นชู้เพื่อผลประโยชน์เพื่อความอยู่รอดก็เป็นไปได้ มันมีดวงลับๆ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดตัวได้ หรือความสัมพันธ์ในระยะนี้มีความไม่ชัดเจนคลุมเครือ หรือเหมือนมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น สุขภาพ เคมีฮอร์โมนในร่างกายไม่ปกติ อารมณ์แปรปรวน บางคนมีภาวะไบโพล่า บางคนควรต้องทานยาปรับฮอร์โมนปรับสมดุลนะคะ อย่างอื่นดีหมด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีทำบุญนะ แล้วกรวดน้ำหาพระแม่ธรณี ใครนับถือพระโพธิสัตว์ ช่วงนี้ทานเจนิดหนึ่ง งดเว้นเนื้อสัตว์ ทำบุญกับน้องแมวน้องหมาจรจัด โดยเฉพาะแมวดำจะให้โชคให้ลาภ ใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้ อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซี กดไลค์กดแชร์คลิปนี้พิมพ์ 112 แล้วร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ รับทรัพย์เฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ